ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ผมมี Toyota Yaris ครับ 1.2 Sport นะพรีเมียมครับนะสี two-tone แบบนี้เลยหลังคาดำๆนะ ปี 2021 ครับนะ ราคาบอกเลยว่าไม่แพงมากนะ เลขไมล์แค่ 25,000ครับนะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับนะ เลขไมล์แค่ 25,000ครับนะ จำป้ายทะเบียนไหมครับนะ3กดครับ6254ป้ายเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบติดต่อหาผมเลย ใครอยากได้นะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ สวยมากๆครับนะ สภาพป้ายแดงนี้หายากครับนะ สามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะ ผ่อน84งวดครับ อยู่ที่ 7,500นะ อยู่ที่ 7,500 เลย รีบติดต่อหาผมเลยนะ ส่วนรายละเอียดต่างๆอย่าไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับน้ำแมนน้อยเพชรยนต์ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ วันนี้ครับก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งครับ เพราะว่ารถยาริสเข้าใหม่นะไม่น้อยอีกแล้วครับนะไม่แค่ 25,000ครับนะ เป็นยาริส 1.2 ครับนะ ตัว Sport Premium นะ ถ้าเป็นตัวพรีเมียมเขาจะเป็นหลังคาดำสี two-tone แบบนี้เลยนะ สีสวยครับนะ สีแดงออกละเลือกละเลือกนิดนึงครับนะ บอกเลยว่าแดงนี้ สวยมากนะ ดูไม่เบื่อเลยใครที่ต้องการหรือใครที่ตามหานะ ตัว 5 ประตูครับยาริสนะ ต้องคันนี้เลยครับนะ 1.2 Sport Premium ครับนะส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะ สามารถซื้อได้เหมือนกันครับนะไม่จำเป็นต้องขึ้นมาที่กรุงเทพครับนะ ผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็เรื่องผลอนุมัติผ่านแล้วมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วย ส่วนค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ นี้เดี๋ยวเรามาคุยกันใครอยากได้ของแถมอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกัน หรือใครติดปัญหาอะไรนะ ติดบัตรเครดิตเคยล่าช้าเคยนั่นเคยนี่เคยติดแท็กเคยไปทำที่อื่นมาแล้วนะ ออกรถไม่ได้นะ มาปรึกษากับผมนะ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะ มีลูกค้าคนหนึ่งเขาไปติดแท็กที่อื่นมา2เต็นท์แล้วนะ มาจบกับผมครับนะได้รถกลับบ้านครับนะ ขอแค่บอกความจริงนะ ขอแค่บอกความจริงเรามี 10 กว่าแบงค์เลยนะ เรามี 10 ไฟแนนซ์เลยนะที่รองรับนะ เราไม่ใช่เต็นท์เล็กๆครับที่จะมีไฟแนนซ์2ไฟแนนซ์นะ แล้วต้องมานั่งรออีกนะ ไม่จำเป็นครับนะ เรามีไฟแนนซ์นั่งรอทำเคสเลยในส่วนนี้ นะสวยๆครับคันนี้นะ ขอย้ำอีกทีว่าสามารถฟรีดาวน์ได้ ผ่อน 84 งวดนะอยู่ 7,500 ประมาณนี้เลยนะ ประมาณ 7,500 เลย ผมคิดเป็นดอกเบี้ยปกติให้ แต่ใครเครดิตดี สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้ครับ 2.79 เรามีให้เหมือนกันค่างวดถูกลงแน่นอนนะ โอเคครับนะ เรามาดูส่วนแรกก่อนเลยรถเพิ่งเข้าใหม่มาจริงอยากให้ดูฝุ่นก่อนนะ นี่ ฝุ่นยังก่อกระจกอยู่เลยนะ นี่คือสภาพเดิมๆนะ สภาพแรกเข้าเป็นแบบนี้เลยครับนะ ราคาลืมบอกราคานะ 439,000 นะ 439,000 ครับนะคันสวยๆอย่างนี้เลยครับนะ ปี 21 นะรถคันนี้เป็นรถปี 21 ครับไมล์แค่ 25,000 ต้องรีบๆเลยนะครับนะด้านหน้าครับเป็นเอกลักษณ์ของยาริสเขาอยู่แล้วครับนะนี่ครับนะ Daytime Running ครับนะเป็นแบบ Lining สวยๆเลยพร้อมกับตัวไฟ 3 ตาซ่อนด้านในครับไฟเลี้ยวหลอดไฮโดรเจนมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับส่วนกระจังด้านหน้าผมให้ดูก่อนไม่มีชนหนักมาแน่นอนอยู่ในสภาพดีเลยนะแล้วก็ป้ายทะเบียนบอกเลยว่าเลขสวยมากนะ3ขด6254ครับเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วให้ดูสันเหลี่ยมฝากระโปรงก่อนนี่คมๆเลยนะความเงานะ ขนาดรถยังไม่ได้ล้างนะครับนะเอามารีวิวให้ดูก่อนกลัวจองไม่ทันกันไม่ใช่หรอกไมล์มันน้อยมากนะไมล์แค่ 25,000ครับนะกระจังสวยๆอย่างนี้นะกันชนด้านหน้าด้านหลังไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะต้องที่นี่ครับนะที่แมนน้อยอย่างเดียวเลยบอกเลยว่าจริงใจแล้วนะที่สุดในมีนบุรีอยากได้ของแถมอยากได้อะไรติดต่อหาผมเลยนะแล้วก็ให้ดูก่อนนี่นะตัวคิ้วฝุ่นนะฝุ่นนะ แต่บอกเลยเดี๋ยวเงาเดี๋ยวเงาเหมือนนี่เลยนะ เดี๋ยวเงาเหมือนนาวาร่าเลยแค่ฝุ่นเฉยๆนะแค่ฝุ่นนี่เลย เงาแน่ไฟตัดหมอกสามารถใช้งานได้ปกติครับแล้วก็ตัวโคมไฟอีกฝั่งหนึ่งบอกเลยว่าใสๆครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะอยู่ในสภาพดีเดี๋ยวขออนุญาตเข้าด้านซ้ายเต็มๆจะได้เห็นกันชัดๆนะ นะจุดลักยิ้มไม่มีเลยนะครับนะจุดลักยิ้มจุดบุบจุดอะไรต่างๆไม่มีเลยผมเดินดูแล้วนะคันนี้บอกเลยว่าแค่เอามาล้างแล้วก็เอามาเคลือบเงานะขายเลย ไม่ได้ทำอะไรกันเลยครับนะล้อแม็กสวยๆอย่างนี้หายากครับนะไม่มีรอยปีนฟุตบาทนี่นะ ยางนี่เป็นของบิสโตนด้วยนะยางเป็นของบิสโตนแต่ผมดูแล้วน่าจะได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะน่าจะได้เปลี่ยนครับนะยางเสื่อมสภาพเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลย4เส้นนะ ผมไม่ปล่อยไปอย่างนี้แน่นอนนะ เสียชื่อแมนน้อยหมดนะโอเคครับนะส่วนซุ้มโช้คครับนะ เห็นไหมตัวการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบ การแต้ม ซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติ ตัวกิฟครับไม่มีรอยงัดเลยนะ ไม่มีรอยงัดแล้วก็สภาพแม็ก แจ่มๆสวยๆอย่างนี้หายากครับนะตัวกระจกมองข้างเป็นสีดำครับตัดกับสีแดงให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะเหมือนกับเขาว่าเลยนะ sport premium นะ อาจจะมีฝุ่นอาจจะมีอะไรหน่อยแต่อยู่ในสภาพดีเลยนะ แล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างนี้คมๆครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถส่วนกระจก นะกระจกของแท้จาก toyota ครับปั๊มดำมาให้แล้วเรียบร้อย อัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องไปสืบนะครับนะบอกเลยว่าโคตรประหยัดครับนะ 23.3 กิโลต่อลิตรนะ ติด1ใน 3 ของรถที่ประหยัดนะในประเทศไทยนะนี่ยาริสเลยนะยาริสเลยนะ แล้วก็สเกิร์ตครับนะตัวนี้เขามีสเกิร์ตด้านหน้า ด้านหลังด้านข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะด้านข้างจะไม่ใช่สเกิร์ตนะ ด้านข้างเขาจะเป็นลงมาให้นะเป็นลงมาให้แบบนี้เลยนะเป็นสเกิร์ตแหละแต่เป็นตัวครอบขึ้นมานะเป็นตัวครอบขึ้นมาเพราะเขามียางนะนี่ สีดำตัดสวยแล้วก็ด้านข้างนี้ ไม่มีชนหนักแน่นอนให้ดูแกบเลยครับนะ เก็บระหว่างตัวรถกับตัวกันชนนะ ดูดิครับนะ ไม่มีอ้าครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะ เพราะที่นี่คัดรถเกรด A เพื่อ FC และลูกค้าอยู่แล้วครับนะ ที่นี่ครับไม่มีรถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้เล่มสูญหายอะไรต่างๆ และเอามาสวมไม่ทำแน่นอนนะ บอกเลยว่าทำไปแล้วเสียชื่อเพชรยนต์เราไม่ทำครับนะ เพราะเพชรยนต์นี้ระดับท็อปๆของประเทศนะ เราไม่ทำอยู่แล้วนะ เรื่องรถเกรด A ไว้ใจแมนน้อยเพชรยนต์ครับนะ ให้แมนน้อยดูแลเลยนะ แล้วก็ส่วนด้านหลังครับเนี้ยมีไฟมีปัดอะไรให้แล้วเรียบร้อยครับนะ นี่ด้านหลังจะเป็นปั๊มแดงนะ จะไม่ใช่ปั๊มดำเพราะให้เป็นสีเดียวกันกับเส้นไฟฟ้าโอเคนะ แล้วก็เปิดขึ้นมานะกว้างขวางเลย กว้างขวางเลยนะให้ดูก่อนนะ ชุดอุปกรณ์เติมลมมีให้ครบนะมีให้ครบเลย ถ้าอันไหนมีชุดเติมลมเขาจะไม่มีล้ออะไหล่ให้ ตัวไหนมีล้ออะไหล่เขาจะมีชุดเติมลมให้นะ นี่นะ มีมาให้ครบเลยนะ แล้วก็มีช่องสำหรับให้เอาไว้ใส่ของได้นะ สำหรับลูกค้าอยากเอาตัวจัมแบตอยากซื้อตัวอะไรมาใส่ก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะ สามารถใช้งานได้ปกติ ตัวกำมะหยี่สะอาดสะอาดอย่างนี้หายากนะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงนะ มีขนนกครับนะ มีขนนกเอาออกใหม่เข้าใหม่จริงๆ ผมไม่ได้โม้นะเข้าใหม่จริงๆนะ ตัวยางครับนะยังอยู่ในสภาพดูดีปกติเลย แล้วก็ตัวหัวน็อตนะ คมๆครับไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนให้ดูก่อนทั้งสองฝั่งเลย ตัวโช้คครับดีๆ ตัวยูครับหรือตัวซิลหรือตัวซีลอะไรต่างๆนะไม่มีการเสื่อมสภาพนะ ไม่มีน้ำมันไฮดรอลิกไหลออกมาอยู่แล้วนะ ไม่มีเลยนะ สวยๆ แล้วก็ตรงขายึดครับนี่นะหัวน็อตคมกริบไม่เคยถอดไปทำเลย ไม่เคยขอดไปเคาะไปอะไรเลยนะ จุดเม็ดอาร์คครับนะอยู่ครบปกติครับการยาซิลิโคนขอบด้านข้างนะ นี่ให้ดูก่อน สวยๆเลย ขออนุญาตไปช้าๆนะ เดี๋ยว ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดไม่เห็น แต่ท่านที่อยู่ปริมณฑลหรือต่างจังหวัดสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับนะ ผมอยู่ทำการตลอดเลยมาเลยครับนะ walk in เข้ามาเลยนะ เสรีไทย 68 นะ แยก1ครับนะ เข้ามาหาแมนน้อยเลยนะ ผมอยู่มีนบุรีอยู่หลังโรงพยาบาลเสรีรักษ์เดี๋ยวผมให้ดูโรงพยาบาลก่อนนะนี่นะหลังโรงพยาบาลนะ เข้ามาปุ๊บก็จะมาเจอกับผมเลยนะ สามารถติดต่อหาแมนน้อยได้ มาก็เข้ามาถึงก็มาติดต่อหาผมนะครับ คนไหนแมนน้อยที่จริงใจที่สุดคนไหนคนไหนตามหาได้เลยนะ <laughs> บอกเลยว่าผมอยู่ต้อนรับเสมอนะ อยากถามอะไรอยากอะไรก็มาได้มาได้มาได้นะสีสวยอย่างนี้หายากครับนะ ขออนุญาตปิดครับนะ มาดูฝั่งขวาเต็มๆมันก่อนครับนะ ฝั่งขวาก็สันเหลี่ยมนี้คมๆเงาๆนะ ให้ดูแสงที่กระทบกับตัวรถครับนะ แสบตาสุดๆเลยนะ ความสว่างของเขานี้หาดูยาก รถอย่างนี้นะสภาพอย่างนี้หาดูยากครับนะล้อแม็กสวยๆครับนะ ภายในซุ้มล้อครับนะให้ดูก่อนนะ ตัวโช้ค แจ่มๆนะ แจ่มๆนะ นี่คืองานเดิมนะ งานเดิมเลยแล้วก็สเกิร์ตครับนะ อยู่ในสภาพดีไม่มีรอยเลยนะ ตรงนี้เป็นไอ้นี่เฉยๆนะ เป็นฝุ่นเฉยๆนะ เห็นไหมออกอยู่นะ เดี๋ยวผมทำมาจะเหมือนนาวาร่าคันนู้นเลย นะจะเหมือนนาวาร่าคันนู้นเลยนะผมไม่ได้ขายเฉพาะไอ้รถ ไออีโคคาร์นะ ผมขายกระบะขายเก๋งขาย SUV ขายรถตู้ด้วยนะสามารถติดต่อหาผมได้นะใครอยากได้รีบติดต่อเลยนะตัวกระจกมองข้างครับเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วอยู่ในสภาพดีตัวไฟเลี้ยวนะไม่มีรอยเฉี่ยวของมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็ล้อของฝั่งขวานะล้อหน้าฝั่งขวาครับนะอยู่ในสภาพดีเลย นี่นะ แจ่มๆดูชัดๆไปเลย นะตัวโช้คการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับนะอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันดีกว่านะก่อนที่เราจะเข้ามาดูด้านหน้าเรามาดูด้านหลังก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้คือตัว Sport Premium นะ 1.2 Sport Premium ที่เขา มีมาคือเบาะหนังเขาสวยมากนะเบาะหนังเขาสวยมากนะ ให้ดูก่อนสภาพเดิมๆนะสภาพแรกเข้านะ FC ไล่ด้วยด้ายสีน้ำเงินนะ สวยๆอย่างนี้เขามีซิปให้ด้วยนะสามารถถอดไปทำความสะอาดได้ด้วย ทำมาดีนะถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะเย็บติดเลยนะ คือต้องยกไปทั้งไอ้เบาะเลยแต่ไม่นะสามารถถอดได้นะแล้วก็มี USB ครับนะUSB มาให้ 2.1 แอมป์นะถือว่าเร็วเลยนะถือว่าเร็วเลยใครอยากได้รีบติดต่อหาผมนะสภาพของด้านหลังครับนะ สวยๆครับสภาพของหลังคาแจ่มๆนะเป็นสีดำนะ ส่วนมากจะเห็นสีครีมใช่ไหมแต่นี่เป็นสีดำนะกันสกปรกได้ด้วยนะกันสกปรกได้ด้วยนะ มาดูในส่วนของประตูฝั่งคนขับกันดีกว่านะ ประตูฝั่งคนขับนี่ก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็น soft touch นะเป็น soft touch มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับไล่ด้วยด้ายสีน้ำเงินแล้วก็ตัว <laughs> อะไรนะ control กระจกหน้าต่างนะ auto หนึ่งข้างนะ auto หนึ่งบานก็คือฝั่งคนขับ ฝั่งคนขับมี central lock ให้เรียบร้อยตัวปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างเข้าไฟฟ้าอยู่ในส่วนนี้หมดนะแล้วก็ตรงนี้ครับ สีสวยขอไล่ไปช้าๆนะตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางครับนะ ให้ดูขอบก่อนจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับนะ สวยๆอย่างนี้หาดูยากครับนะแล้วก็ผมขออนุญาตเปิดกระดูกงูให้ FC ได้ดูกันก่อนนี่ครับนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะจุดเม็ดอาร์คอันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ สีเดียวกับตัวรถครับนะไม่มีชนหนักมาแน่นอนแล้วก็สภาพของภายใน นะตัวเบาะบอกเลยว่าเข้ารูปทรงสปอร์ตหุ่นยนต์ครับนะ สวยๆครับตัวเบาะนี้ แน่นๆครับคานบีนะหัวน็อตนี่คมกริบมากนะ โอ้โหสวยนะ ถ้าผมมีตังค์นะผมเอาคันนี้นะ มันหน้าฝนนะลูกค้านะใครอยากได้ครับนำไปส่งลูกส่งเมียไปโรงเรียนหรือไปอะไรต่างๆครับไม่ต้องมาตากแดดตากฝนนะซื้อรถไว้ขับนะซื้อรถไว้ขับหรือท่านผู้ชายซื้อให้ท่านผู้หญิงก็ได้นะ นะ บอกเลยว่าไม่ต้องให้เขาไปตากแดดตากฝนครับนะขับสบายด้วยนะผมขออนุญาตเข้าตัวรถครับแล้วก็สตาร์ทรถให้ดูแล้วกันครับนะ ขึ้นมานะจอทัชสกรีนครับนะจอเล็กๆซ่อนอยู่ด้านข้างนะ เลขไมล์ครับแสดงอยู่ที่ 25,247 โคตรน้อยครับนะเลขไมล์น้อยมากนะ ขอเปิดแอร์นิดนึงเปิดออโต้ นะ ชิบ ระบบแอร์เปิดขึ้น โอ้โหคนละโลกเลยครับข้างนอกกับข้างในนะฝนเพิ่งตกครับนะฝนเพิ่งตกนะ เอารถมาจอดฝนตกด้วยผมว่าช่างด่าผมแน่เลยนะ <laughs> ทำรถเขาเปื้อนนะไม่เป็นไรยอมโดนด่าเพื่อ FC ได้ลูกค้านะ พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย multifunction ตรงนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่น CD DVD ได้นะหน้าจอขนาด4น่าจะเป็น 4.8 หรือเปล่านะ 4.8 นิ้วประมาณนี้นะหน้าจอ แล้วก็ตรงนี้สามารถควบคุมของหน้าจอแสดงผลข้อมูลได้นะ แสดงผลข้อมูลได้กดใช้งานได้ปกติเลยนะสามารถเลือกโหมดเลือกอะไรได้ด้วยนะ แต่เครื่องเล่นผมไม่ขออนุญาตเปิดเครื่องเสียงให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์เพลงนะ โอเคนะอยู่ในสภาพดีนะ ที่เป็นเสียงแก๊ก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 เสียงอะไรครับนะถุงเขายังไม่แก่เลยนะถุงหน้าจอเขายังไม่แก่เลยแล้วก็ตรงในส่วนของชุด control การ flow อากาศภายในรถครับแอร์ไม่รู้แอร์เข้าไหมขออนุญาตเอาขึ้น บอกเลยว่าเป็นกระจกครับนะอยู่ในสภาพดีครับไม่มีร่องรอยนะ light emergency สามารถเปิดใช้งานได้ปกติ นะเสียงรีเลย์แน่นๆครับนะระบบแอร์แบ็กเขามีมาให้อยู่แล้วนะคอนโซลด้านหน้าครับไม่มีรอยของแดดเลียนะแล้วก็นี่ครับ ตัว ขออนุญาตเปิดไฟแล้วกัน ตัว Sport Premium เขาจะมีกล้องบันทึกด้านหน้าให้แล้วนะไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับนะแล้วก็กล้องถอยเขาโคตรชัดครับนะแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าจอตัดแสงออโต้ครับนะสามารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะ สภาพของหลังคาสวยๆนี่หาดูยากตัวไฟสามารถส่วนมากจะเป็นกำมะหยี่ สีครีมใช่ไหมที่ลูกค้าเคยเห็นแต่นี่เป็นสีดำนะ กันเปื้อนได้ดีมากนะ ไม่ได้กันเปื้อนได้ดีนะ สามารถลบไม่ค่อยให้เห็น ลิ้นพันกันนะจุดเปื้อนอะไรต่างๆนะ ขออภัย FC นะอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนิดนึงนะผมเพิ่งไปเปลี่ยนยางเหล็กดัดฟันมามันตึงนะมันตึง โอเคครับนะแล้วก็ส่วนในของตรง ของเกียร์นะเป็นเกียร์ออโต้ครับแบบขั้นบันไดก็เป็นสไตล์ของ Toyota เขาอยู่แล้วนะอยู่ในส่วนนี้ครับนะเบรกมือผมขออนุญาตดึงเบรกมือให้ดูครับ เสียงแน่นๆครับนะเบรกมือบอกเลยว่าสภาพป้ายแดงชัดๆนะ ที่เก็บของก็สามารถเก็บของได้เยอะเลย แล้วก็มี DC 12 โวลต์ให้นะให้มา 120 วัตต์นะให้มา 120 วัตต์ก็ถือว่าโอเคนะตรงนี้ฝุ่นนะ เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงผมทำความสะอาดผมชง อยู่ที่นี่ผมบอกเลยว่ามีการ QC ทั้งหมด 3 รอบนะครับนะ รอบแรกคือรับเข้ามารอบ 2 คือ QC ซ้ำรอบแรกนะว่าทำอะไรไปมั่งนะ แล้วก็ QC อีกรอบหนึ่งรอบที่ 3 คือ QC ก่อนส่งมอบให้ลูกค้า นะ เราเป็นบริษัทที่พัฒนาแล้วนะ เราไม่ใช่บริษัทเล่นๆนะครับนะ บอกเลยว่าสุดยอดนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันก่อนครับ มาครับมาดูในสภาพของห้องเครื่องยนต์กันนะระดับแรกมาดูที่ฝากระโปรงก่อนเลยนะ ฝากระโปรงตีตา toyota มาเป็นของแท้ แล้วก็ตัวหัวน็อตครับคมกริบไม่เคยโดนถอดไปทำอะไรแน่นอนนะ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ให้ดูตรงสันเหลี่ยมครับ ไอ้ขาวๆนั่นคือฝุ่นนะ คือฝุ่นนะ ไม่ใช่ว่าสีลอกนะ สภาพ ไม่25,000นี้บอกเลยว่าสภาพที่ว่าสีลอกนี้ไม่มีแน่นอนนะ แล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดี 4 สูบ 16 วาล์วอยู่แล้ว เครื่องตัวนี้เป็นเบนซินขนาด 1.2 ลิตรนะ อัตราการประหยัดมันอยู่ที่ 23.3 กิโลต่อลิตรนะ ประหยัดมาก ประหยัดมากนะ แล้วก็แบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับนะ ไม่จำเป็นต้องรอ 2 ปีครับ หรือค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้เหมือนกัน ตัวซุ้มโช้คนะ จุดเม็ดอาร์ค จุดอะไรยังอยู่ครบนะ คานด้านหน้าให้ดูก่อนเต็มๆไปเลยนะ อยู่ในสภาพดีเลย แล้วก็ตัวเครื่องครับนะ ไม่มีรอยของคราบน้ำมันเครื่องเลยนะ อยู่ในสภาพดีนะ คานด้านหน้า แจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะ รีบจองเลย ผมคิดว่าน่าจะลงคลิปไม่ถึง 1 วัน คันนี้นะ ไม่ถึง 1 วัน ใครเห็นก่อนได้ก่อนนะ ใครเห็นก่อนได้ก่อน จองก่อนได้เปรียบนะ จองก่อนได้เปรียบ ถ้าไปไม่ได้ผมคืนตังค์ให้ 100%นะ ไม่ต้องห่วงนะครับนะ ไม่ต้องห่วงนะ เราไม่ใช่ว่าเต็นท์อื่นไปเอาเงินจองลูกค้าพันสองพันผมไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนนะ ลูกค้ามาดูรถแล้วไม่ชอบนะ ผมคืนให้ 100%นะ เต็มจำนวนครับนะ สุดท้ายนี้ครับนะ ก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับนะ กับยาริสครับด้าน 1.2 Sport Premium คันนี้ครับด้านไมล์25,000 ราคา 439,000 ฟรีดาวน์นะผ่อน70ผ่อน 84 งวดครับนะ อยู่ที่ 7,500กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะ บอกเลยว่าไฮไลท์สุดๆนะ ติดตามคลิปต่อไปได้ครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ